สวัสดีครับ เคยได้ยินเรื่องตำราของซุนวูกันกอครับ โอ้โห สุดยอดขนาดเลยเนาะ อยู่มาเป็นพันๆปีเลยนะ แต่ที่น่าสนใจก็คือกลยุทธ์ของเปิ้ลเนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบแล้วเนอะครับ ทุกวันนี้ไม่ว่าจะในโลกธุรกิจ การเมือง หรือแม้กระทั่งชีวิตประจำวันของเฮา ก็เอาไปปรับใจ๊กันหมดเลย วันนี้เฮาจะมาเจาะลึกกันครับว่า สามสิบหก กลยุทธ์นี้มันเด็ดจะใด และจะเอาไปใจ๊หื้อเฮาเหนือกว่าคนอื่นได้จะใด เอาล่ะครับ มาเริ่มกันตี้ประโยคนี้เลยดีกว่า ประโยคตี้ทุกคนต้องเคยได้ยินแน่ๆ รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง โอ้โห มันเหมือนเป็นโลโก้ของซุนวูไปเลยเนาะครับ เป็นคำสอนตี้บอกเฮาตรงๆ เลยว่า ก่อนจะเยียะอะหยังเนี่ย ต้องฮู้จักเปิ้น แล้วก็ต้องฮู้จักเฮาก่อน แต่ เอ๊ะ ลองมาคิดกันดูดีๆ นะครับ การต้องออกไปรบตั้งร้อยเตื้อ ถึงแม้ว่าจะชนะกู้เตื้อเนี่ย มันเป็นชัยชนะตี้ดีที่สุดแต๊ๆ ก่อครับ นี่แหละครับ คือจุดตี้ซุนวูเปิ้นมองไปไกลกว่านั้น และมันน่าสนใจขนาดเลย และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ซุนวูเปิ้นบอกว่า การชนะโดยต้องรบเลย จึงถือว่าเป็นวิธีอันประเสริฐยิ่ง โอ้โห สุดยอดชัยชนะแต๊ๆ คือการที่เฮาบ่ต้องสู้เลยต่างหาก มันคือการใจ๊สมอง ใจ๊แผน เพื่อหื้อได้ในสิ่งที่เฮาต้องการ โดยบ่ต้องเสียแฮงเสียของ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่เฮาจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ โอเคครับ สำหรับวันนี้เฮาจะมาอู้กันใน ห้า เรื่องหลักๆ นะครับ เริ่มจากปรัชญาแห่งชัยชนะ แล้วไปดูกลยุทธ์ตอนเฮาได้เปรียบ กลยุทธ์เพื่อเข้าตี กลยุทธ์ในยามคับขัน และสุดท้ายเลยจะเอามาประยุกต์ใจ๊กับชีวิตเฮาในปัจจุบันได้จะใดบ้าง ไปเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ ปรัชญาแห่งชัยชนะ คือก่อนจะไปถึงเทคนิคหรือกลยุทธ์ต่างๆ เนี่ย เฮาต้องเข้าใจแก่นของมันก่อนว่าซุนวูเปิ้นเน้นเรื่องอะหยังที่สุด ซึ่งมันก็คือการวางแผนและความเข้าใจนี่แหละครับ มันบ่ใจ้แค่เรื่องของการยกพวกไปตีกันอย่างเดียวเลย หลักการห้าข้อนี้เปรียบเหมือนรากฐานเลยครับ คือต้องฮู้ว่าเมื่อใดควรรบ เมื่อใดควรพัก ต้องฮู้จักใจ๊กองทัพน้อยใหญ่หื้อเป็น ที่สำคัญเลยคือต้องชนะใจคนในทีมหื้อได้ และก็ต้องเตรียมตัวหื้อพร้อมเสมอเพื่อฉวยโอกาส และสุดท้ายต้องฮู้จักใจ๊คนหื้อถูกกับงาน จะหันเลยนะครับว่าทั้งหมดนี้มันเน้นไปตี้การเตรียมตัว การใจ๊สมอง บ่ใจ้เรื่องของกำลังอย่างเดียวเลยจริงๆ เอาละครับ ต่อไปมาดูกลยุทธ์ในตอนที่เฮาเป็นฝ่ายได้เปรียบกันพ่อง คือการที่เฮาเหนือกว่าเนี่ย มันบ่ได้หมายความว่าจะชนะเสมอไปนะครับ มันต้องมีวิธีปิดเกมที่เฉียบคมกว่านั้น และนี่คือหนึ่งในกลยุทธ์เดาตี้ โอ้โห คลาสสิกขนาดเลยครับ ยืมดาบฆ่าคน แค่ฟังจะก็น่าสนใจแล้วเนาะ ครับ มันคือศิลปะของการเดาตี้ เฮาบ่ต้องลงมือเอง บ่ต้องมือเปื้อนเลือด แต่ก็สามารถกำจัดศัตรูได้เหมือนกัน แก่นของมันก็คือการใช้พลังของคนอื่น มาจัดการเป้าหมายของเฮาเพื่อรักษาพลังของเฮาไว้ ยกตัวอย่างง่ายๆ ในโลกธุรกิจเลยนะครับ แทนที่จะไปโจมตีคู่แข่งตรงๆ บริษัทหนึ่งอาจจะแอบปล่อยข้อมูลจุดอ่อนของคู่แข่งฮื้อสื่อมวลชน แล้วฮื้อสื่อเป็นคนขยี้ข่าวเอง เห็นกอครับ แบบนี้บริษัทของเฮาก็บ่ต้องออกหน้าเลย แถมยังดูดีอยู่ โอ้โห เป็นการเดินเกมที่ฉลาดขนาดเลย คราวเนี้ยมาผ่ออีกกลุ่มหนึ่งกันพ่องครับ นั่นก็คือกลยุทธ์เพื่อการเข้าตี ซึ่งกลุ่มนี้จะเน้นไปที่การใจ๊เล่ห์เหลี่ยม การลวงหื้อเปิ้นสับสนก่อน แล้วเฮาก็ค่อยเข้าจัดการทีหลัง และหนึ่งในกลยุทธ์ที่เด็ดที่สุดในหมวดนี้เลยนะครับ ก็คือโยนกระเบื้องล่อหยก พูดง่ายๆก็คือ มันคือศิลปะของใจ๊เหยื่อล่อดีๆ นี่เองครับ แนวคิดของมันก็คือ การยอมเสียของน้อยๆ ของที่ดูเหมือนมีค่า หรือที่เปิ้นฮ้องว่ากระเบื้องเนี่ย เพื่อล่อหื้อเป้าหมายเข้ามาติดกับ แล้วเฮาก็ฉวยโอกาส เอาของที่มีค่ากว่าแต๊ๆ หรือหยกมาเป็นของเฮา อย่างที่เฮาหันบ่อยๆ เลย ห้างร้านจัดโปรโมชั่นลดราคาไข่ไก่แบบขาดทุนเลยนะ อันนี้คือกระเบื้อง เพื่อดึงคนเข้ามาในร้าน แล้วสุดท้ายคนก็จะซื้อของอย่างอื่นที่ได้กำไรงามๆ กลับไปตวย อันนั้นแหละครับ คือหยก พูดง่ายๆ ก็คือ หลอกหื้อเปิ้นตายใจ๋ แล้วเฮาก็ค่อยไปเอาของที่เฮาอยากได้แต๊ๆ มา สรุปง่ายๆ ก็มี สาม ขั้นตอนเลยครับ หนึ่ง. เสนอเหยื่อล่อที่ดูเหมือนจริง ดูน่าสนใจ สอง. ล่อหื้อเป้าหมายเข้ามาติดกับ และ สาม. พอเปิ้นเผลอ เฮาก็เข้าชิงเป้าหมายที่แต๊จริงของเฮาเลย จะหันว่ามันเป็นการวางแผนที่ซับซ้อน และต้องอ่านใจ๋เปิ้นหื้อออกแต๊ๆ เลยนะครับเนี่ย ทีนี้มาถึงสถานการณ์ที่ยากที่สุดกันพ่องครับ คือตอนที่เฮาเสียเปรียบ หรือว่าจนตรอกแล้ว หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้โห หมดทางไปแล้วแน่ๆ แต่สำหรับซุนวูแล้ว เปิ้นบอกว่า แม้ในสถานการณ์ที่แย่ที่สุด มันก็ยังมีทางออกที่ชาญฉลาดอยู่เสมอครับ และนี่คือจุดตี้สำคัญขนาดเลยครับ กลยุทธ์สุดท้าย กลยุทธ์ตี้ สามสิบหก หนี คือยอดกลยุทธ์ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ คำว่าหนีในที่นี้ มันบ่ได้หมายถึงการยอมแพ้นะครับ แต่มันคือการถอยอย่างมีกลยุทธ์ การถอยเพื่อฮักษากำลังเอาไว้ เพื่อเตรียมการโต้กลับ มันบ่ใจ้ความล้มเหลวเลย แต่เป็นทางเลือกที่ฉลาด ซึ่งมันต่างกับการพ่ายแพ้โดยสิ้นเชิง ที่หมายถึงการสูญเสียกู้อย่าง แล้วก็บ่สามารถกลับมาสู้ได้แหมเลย เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เฮาจะมาดึงเอาภูมิปัญญาโบราณนี้ มาเชื่อมโยงกับชีวิตในยุคปัจจุบันของเฮากัน แล้วจะเห็นได้เลยครับว่าหลักการเหล่านี้เนี่ยมันยังคงทรงพลัง แล้วก็เอาไปปรับใช้ได้กับหลายๆ เรื่องในชีวิตเฮาเลยจริงๆ ถ้าจะหื้อสรุปหัวใจของกลยุทธ์ซุนวูทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ข้อแรกเลย ความยืดหยุ่นสำคัญที่สุด ต้องปรับแผนไปตามสถานการณ์ สอง. จิตวิทยาคืออาวุธ ต้องเข้าใจความคิดคน สาม. การเตรียมการต้องยะอย่างลับๆ และ สี่ ซึ่งเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ชัยชนะที่ดีที่สุดคือการไม่ต้องรบ และสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้ทุกคนได้ลองกลับไปคิดตามกันผ่อเนอะครับว่า ในชีวิตประจำวันของเฮาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว เฮาเคยใจ๊กลยุทธ์เหล่านี้โดยบ่ฮู้ตัวผ่องกอครับ แล้วถ้าลองคิดดูดีๆ ตอนนี้กลยุทธ์ไหนที่เฮากำลังใจ๊อยู่